สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ took zaa นะคะได้นำภาพประทับใจนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบอาหารพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในการดูแลรักษาผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละกำลังกายและอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารปรุงสุกใหม่แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามต่างๆอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงประกอบอาหารพระราชทานด้วยพระองค์เองอาทิก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระเครื่องยาจีนก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟลูกชิ้นเห็ดหอมข้าวซี่โครงหมูอบกระชายขาวยอดผัก ไข่เจียวหมูสับกระชายซอยคั่วกลิ้งไก่กระชายขาวลาบเหนือคั่วกระชายซึ่งล้วนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีส่วนประกอบของสมุนไพรไทยที่ช่วยบำรุงร่างกายและต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่กระชายเป็นส่วนประกอบสำคัญในการประกอบอาหารเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้เกิด แก่บุคลากรทางการแพทย์ให้มีสุขภาพแข็งแรงและสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครัวพระที่นั่งอัมพรสถานและหน่วยงานทหารจัดอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดดังนี้ เขตบางพลัดจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ กล่อง เขตวัฒนาจำนวน หกพันเก้าร้อย กล่อง เขตบางคอแหลมจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อย กล่อง เขตคลองเตยจำนวน เก้าพัน กล่อง เขตดุสิตจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กล่อง เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายจำนวน แปดพันสี่ร้อย กล่อง การได้รับพระราชทานอาหารปรุงสุกใหม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการในครั้งนี้จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงยังความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงพระเจริญ เห็นภาพนี้แล้วดิฉันก็รู้สึกยิ้มปลื้มปริ่มมากเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงมีพระปรีชาสามารถนะคะ พระองค์มิได้ทรงโต้ตอบอะไรกับข่าวลือที่ปล่อยออกมาเลย แต่ทรงทำให้เห็นค่ะว่าพระองค์สบายดีนะคะ และมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิรัตกัลยาณีนะคะ ก็ไม่ได้ทรงโต้ตอบอะไรนะคะ กลับ แสดงให้เห็นนะคะว่าทรงสบายดีและได้ มี บทบาทใหม่นะคะ นั่นก็คือทรงเป็นเชฟหรือพ่อครัวในการประกอบอาหารร่วมกับท่านเจ้าคุณพระสินีนาถค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะ ตลอด ระยะเวลาเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยเห็นภาพที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มาทรงประกอบอาหารแบบนี้นะคะ ไม่มีภาพที่มาเผยเผยแพร่ต่อ สาธารณชนคนไทยได้ชื่นชมพระบารมีเช่น ในวันนี้นะคะ ซึ่งพระองค์ก็น่าจะได้ มีความสามารถมีความชอบในการประกอบอาหารอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าจากที่สังเกตดูนะคะ ในการปรุงอาหารในการ ปั้นปั้นหมูเพื่อทำแกงจืดนี้นะคะ ดูคล่องแคล่วทะมัดทะแมง แล้วก็ มีการปรุงรสชาตินะคะ และ ชิมรสชาติ ซึ่งเป็นมิติใหม่ความน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยนะคะ คือ ทรงมีภาพออกมาแต่ละทีนี่รู้สึกแบบ <laughs> ประทับใจมากนะคะ แล้วก็สร้างความแตกต่างอ่ะ สร้างความแบบว้าวว้าวว้าว เห็นนะคะแบบโอ้โหแบบ ว้าวแบบตะลึงแบบเฮ้ยแบบ ทรงทำอาหาร ทรงประกอบอาหารคู่กับท่านเจ้าคุณ โอ้ยโมเมนต์หวานมาก แล้วก็ไม่ได้ทำแค่วันเดียวนะคะ ทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ จนถึงวัน ที่เมนูมีถึงวันที่ สิบสาม คือวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะคะ ก็เกือบโอ้โห เกือบจะเดือนนึงนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ใน ที่ได้ ทำอาหารเพื่อพระราชทานแก่ประชาชนนะคะ พระองค์ทรงมี ทรงเป็นคนโรแมนติกนะคะ มีความแบบน่ารักนะคะ ไม่ว่า คือสิ่งที่พระองค์แสดงออกมานะคะ กับ เอ่ คนที่พระองค์รักนะคะก็มีโมเมนต์ที่น่ารักนะคะในทุกๆพระองค์เลยนะคะรายละเอียดอาหารพระราชทานโรงพยาบาลต่างๆจากครัวพระที่นั่งอัมพรสถานนะคะตั้งแต่ มีเอ่อของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ นะคะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบก สี่ร้อย กล่องนะคะทำกุลัสหมูทรงปรุงเอง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และสถานพยาบาลเรือนจำนะคะ สี่ร้อย กล่องกุลัสหมูค่ะทรงปรุงเอง หนึ่ง มิถุนายนโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศนะคะ สี่ร้อย กล่อง มีสองมีหนึ่งต้มแซ่บลูกชิ้นเห็ด ถอดสมุนไพร สองโครง หมูอบกระชายขาวทรงปรุงเองนะคะวันที่สองมิถุนายนโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ สี่ร้อย กล่องนะคะผักสดน้ำพริก ปลาสลิดฟูค่ะแล้วก็โครงหมูอบกระชายขาวทรงปรุงเองวันที่สามพระราชทานแก่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินมงกุฎวัฒนะนะคะมีผักสดน้ำพริกกระชายผัดปลาสลิดอบนะคะสองหมูกับไข่พะโล้นะคะทรงปรุงเองวันที่สี่มิถุนายนหกสี่โรงพยาบาลบางขุนเทียนกับโรงพยาบาลราชวิพัฒน์นะคะสองร้อยกล่องนะคะรวมเป็นสี่ร้อยกล่องก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอ็นลูกชิ้นทรงปรุงเองห้ามิถุนายนนี้นะคะมีโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีรวมสี่ร้อยกล่องนะคะข้าวเหนียวสะโพกไก่ย่างกระชายขาวทรงปรุงเองค่ะวันที่หกมิถุนายนหกสี่นะคะโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็คณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาลนะคะอย่างละสองร้อยกล่องนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระใส่เลือดค่ะทรงปรุงเองวันที่เจ็ดมิถุนายนหกสี่นะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็สถาบันประสาทวิทยาอย่างละสองร้อยกล่องนะคะมีกุลัสหมูกระชายขาวแล้วก็ไก่ทอดกระชายขาวค่ะทรงปรุงเองนะคะแปดมิถุนายนหกสี่นะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแล้วก็โรงพยาบาลเลิศศิลป์เลิศศิลป์นารายณ์นะคะอย่างละสองร้อยกล่องนะคะมีแกงมัสมั่นหมูกระชายขาวแล้วก็ไข่ลูกเขยนะคะทรงปรุงเอง วันที่เก้ามิถุนายนหกสี่นะคะเป็น หนึ่งสถาบันบำราศนราดูรนะคะแล้วก็สถาบันทรวงอกนะคะอย่างละสองร้อยกล่องมีแกงมัสมั่นหมูกระชายขาวแล้วก็มีไข่ลูกเขยค่ะทรงปรุงเองวันที่สิบมิถุนายนหกสี่นะคะโรงพยาบาลหลวงพ่อ ทวีศักดิ์ ชุตินัทโรนะคะชุตินทโรอุทิศนะคะสถาบันกัลยาราชนครินทร์โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะคะวัดไร่ขิงนะคะ อย่างละสองร้อยกล่องรวมหกร้อยกล่องนะคะมีข้าวเหนียวคอหมูย่างกระชายขาวมีจิ้มแจ่วนะคะทรงปรุงเองสิบเอ็ดมิถุนายนหกสี่นะคะโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์สองร้อยกล่องโรงพยาบาลสนามทหารอากาศสีกันสองร้อยกล่องนะคะมีผัดหมี่สีชมพูแล้วก็ เอ็นแก้วงากรอบกระชายขาวทรงปรุงเองค่ะ สิบสอง มิถุนายน หกสี่ นะคะ หนึ่ง โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะคะ สอง โรงพยาบาลตากสินอย่างละ สองร้อย กล่องนะคะ เป็นเย็นตาโฟ ลูกชิ้นเห็ดถอนนะคะ ทรงปรุงเองนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ สิบสาม มิถุนายน หกสี่ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี แล้วก็โรงพยาบาลเวชการุณนะคะ จำนวนอย่างละ สองร้อย กล่อง รวม สี่ร้อย กล่องนะคะ เป็นข้าวซี่โครงหมูอบกระชายขาวยอดผักนะคะ ทรงปรุงเองนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ถามว่าในหลวงรอสิบหายไปไหนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ พระองค์ก็ทรงงานอย่างเงียบๆนะคะ แล้วก็เวลาเปิดตัวทีนะคะ ก็ดังสนั่นไปทั้งพื้นปฐพีประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ คงไม่ต้องมีอะไรสงสัยอีกแล้วนะคะ ว่าพระองค์ ทำทุกอย่างปิดทองหลังพระนะคะ คือพระองค์ก็เงียบๆค่ะ แต่ว่าถ้าหากมีอะไรที่ ก้าวล่วงพระองค์นะคะ พระองค์ก็ทรงพระเมตตานะคะ ไม่ได้ตอบโต้ หรือว่าไม่ได้มี ข้อโต้แย้งใดๆนะคะ ทรงเงียบๆ แต่ว่าเวลาที่พระองค์นะคะ จะเผยพระองค์ออกมานั้นนะคะ ก็สะเทือนลั่นทั้งแผ่นดินนะคะ ทั้งประเทศไทยนะคะ พวกที่ปล่อยข่าวลือก็คงแบบโอ้โห นะคะ คือไม่ว่าคุณจะปล่อยข่าวลืออะไรออกมา มันไม่ใช่ความจริงยังไงก็แพ้ภัยอยู่ดีอะค่ะ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่ปล่อยข่าวลือนะคะ ทำให้พวกเราชาวไทยนะคะ ได้ ศึกษาหาความจริงนะคะ ได้และได้ ยิ่งได้เห็นความจริงมากขึ้นนะคะ ในด้านความจริงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ทรง เป็นตัวตนของพระองค์เองนะคะ ทรงเผยตัวตนที่แท้จริงของพระองค์นะคะ ในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะพระเมตตาที่มีต่อประชาชนคนไทยนะคะ ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ที่รุนแรงแบบนี้นะคะ ทรงให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานรถ ตรวจ ติดเชื้อชีว อนามัยนะคะ นิรภัย เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องช่วยหายใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือแม้แต่โมเมนต์น่ารักน่ารักที่แบบเราก็ไม่คิดนะคะว่าเราจะได้เห็นภาพที่ทรงประกอบอาหารพระราชทานนะคะ ไม่คิดว่าจะทรงมีความอ่อนหวาน อ่อนหวานมุ้งมิ้งแบบ ทรงแบบทรงเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆนะคะ ขออนุญาตใช้คำสามัญนะเพคะ คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะที่ อบอุ่นมากๆนะคะ ทรงทำอาหารน่ะ ใครจะเชื่อคะว่าพระองค์ซึ่งเป็นทหารนะคะ มีความ แข็งแกร่งแล้วก็มีข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับพระองค์มากมาย ในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวจริงของพระองค์ดูสิคะ มีความอ่อนหวาน มีความ น้อมเข้ามาหาทุกคน ทรงปรับตัวนะคะ ทรงใครจะเชื่อคะว่าพระองค์จะมาแต่งตัวแบบใส่หมวกเชฟอะค่ะ ใส่แมส ทำอาหารแล้วก็ชิมอาหารกับเจ้าคุณพระนะคะ เหมือนก็ขอบคุณท่านเจ้าคุณพระมากนะคะ ซึ่งมาช่วยให้สถานการณ์ทุกๆอย่างน่ารักมากขึ้นนะคะ บางคนก็แบบหืมรับไม่ได้แอนตี้อะไรก็คือเจ้าคุณพระนะคะ ท่านเป็น เอ่อพระสนมเอกนะคะ เป็นหนึ่งในครอบครัวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ เพราะฉะนั้น ก็ทุกคนต้องทำใจยอมรับนะคะ คือพระองค์ ก็ทรงพระเมตตาแล้วก็ทรงรักเจ้าคุณพระนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโมเมนต์ มีพื้นที่ มี เวลาที่จะ มีเอ่อให้กับเจ้าคุณพระในส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะบางคนอาจจะอู้รับไม่ได้อะไรต่างๆมากมายนะคะ แต่ขอให้มองค่ะว่าเป็นครอบครัวของพระองค์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของพระองค์นะคะ แล้วก็ทำให้พระเจ้าแผ่นดินยิ้มได้นะคะ เหมือนแบบ ยิ้มได้แล้วก็หน้าเอ่อหน้าตาผ่องใสดูมีความสุขนะคะ ดูมีโมเมนต์หวานๆ ซึ่ง ถ้าไม่มี เจ้าคุณพระนะคะ มาช่วยในเอ่อช่วยงาน พระองค์ในด้านนี้นะคะ ก็คงไม่ได้เจอโมเมนต์หวานๆแบบนี้นะคะ ก็ งดงาม หวานมุ้งมิ้งโรแมนติก คือทำอาหาร ดิฉันคิดว่าอาหารที่พระราชทานไป อาจจะแบบว่า ทานแล้วอาจจะหวานมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าแค่ดูรูปนี่ก็หวานมากๆเลยนะคะ คือ ดูแล้วก็ดิฉันเองก็ยังเขินไปเขินมาแบบ ยิ้มตลอดอะค่ะ คือไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะพี่คะ <laughs> หวานมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ